อีกหนึ่งข่าวดีของวงการการศึกษาของไทยนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่ามท.เนี่ยเขาก็ได้มีการไปสร้างผลงาน
ครับ
แข่งขันในระดับแปซิฟิกเลยก็ว่าได้นะครับเอเชียแปซิฟิก
ครับ นะฮะ
ไปคว้าเหรียญทองแดงนะครับในโครงการแข่งขันประมวลผลบนคอมพิวเตอร์หรือว่า AI ก็มีการแข่งขันร่วมกับสิงคโปร์และก็ประเทศไต้หวันครับ ทีมนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางได้แก่นายอภิสิทธิ์วงศรนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นายนพณัฐนามปันนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นางสาวสุชาดาสุริยวงศ์นักศึกษาชั้นปีที่ 4 นางสาวสุชานันท์ใจมุกนักศึกษาชั้นปีที่ 4 รวมถึงนายสุภเกียรติไหวพินิจนักศึกษาชั้นปีที่ 3 แล้วก็นางสาวสิริพัฒน์สอนขวัญจิตนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับก็คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ 3 ร่วมกับทีมของ National Tsinghua University ประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็ทีมนันยาง Technological University ประเทศสิงคโปร์ในการแข่งขันประชันสมรรถนะของโมเดลปัญญาประดิษฐ์เพื่อประมวลผลบนคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงในเวที APEC HPC AI 2021 ณ ประเทศสิงคโปร์นะครับ นอกจากนี้นายอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนนักศึกษาที่ชนะการประกวดเนี่ยก็บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสมรรถนะสูงของ The National Super Computing Center หรือ NSCC ประเทศสิงคโปร์ก็เพื่อทำโจทย์ซึ่งโจทย์แต่ละปีเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เหมือนกันนะครับโดยในปีนี้โจทย์เขาแบ่งออกเป็น2ข้อก็เป็นโจทย์แบบ HPC แล้วก็ AI ซึ่งสำหรับโจทย์ HPC ก็ได้มีการดึงสมรรถนะของโปรแกรม GloMake นะครับในการจำลองพลวัตเชิงโมเลกุลของไวรัส STMMV นะครับออกมาทำการประมวลผลบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสมรรถนะสูงโดยใช้ CPU พร้อมกันได้มากถึง 768 CPU ให้มีประสิทธิภาพสูงส่วนโจทย์ด้าน AI เขาได้มีการดึงสมรรถนะของโมเดลแล้วก็นำไอเทมบนหน้าฟีดของ Facebook เมื่อประมวลผลบนเครื่อง CPU Cluster ออกมานะครับสำหรับการแข่งขัน APEC HPC AI 2021 ก็ถือเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยจัดขึ้นนะครับโดย HPC AI Advisory Council แล้วก็ The National Supercomputing Center หรือ NSCC ของสิงคโปร์ ถือเป็นการดึงเอาสมรรถนะของโมเดลปัญญาประดิษฐ์เพื่อประมวลผลบนคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงในปีนี้ก็เป็นการจัดการแข่งขันขึ้นครั้งที่ 4 นะครับก็มีทีมผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้นเนี่ย36 ทีมจาก 13 ประเทศโดยแข่งขันผ่านทางออนไลน์ที่ใช้เวลาแข่งขันกันนานถึง 5 เดือนด้วยกันครับ